ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวสินค้าและการใช้งานนะครับ ออของ REMAX นะครับผม ยู เอส บี Hub Alarm Clock นะครับ คือตัวนี้จะเป็น ที่ชาร์จนะครับ ที่เป็น Hub สี่พอร์ตนะครับ แล้วก็สามารถเป็นนาฬิกาสวยงามทีเดียวครับ ตัวนี้ผมชอบมาก แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับผม เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับว่าเราใช้งานกันยังไงนะครับผม รีวิวจาก lovephoneshop นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม เรามาแกะดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ <coughs> อ่าครับข้างในก็จะมีนาฬิกาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็แพ็กเกจก็สวยงามเช่นเคยนะครับ ยี่ห้อนี้ ใครใช้ยี่ห้อนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอน นะครับผม REMAX นะครับ เปิดมาก็จะมีสายนะครับ <coughs> สาย สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เอาไว้ต่อกับปลั๊กไฟบ้านเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็มีใบรับประกันกับคู่มือนะครับ เนี่ยครับ น่ารักมากมาย นะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานนะครับ ก็ให้ด้านหลังนะครับ ก็จะมีปลั๊กนะครับ สองร้อยยี่สิบ แล้วก็จะมีเป็น ยู เอส บี นะครับ สี่ช่องนะครับ เนี่ยครับ นะครับผมก็จะสามารถใช้งานได้ output เนี่ยจะมี สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ สองช่องแล้วก็เป็น หนึ่ง แอมป์ สองช่องนะครับ ครับเรามาใช้งานกันดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ปึ๊บ เสียบปุ๊บ อันนี้ก็จะขึ้นมาละ ครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็ถ้าเราจะชาร์จแบตนะครับ เราก็เอาสายชาร์จอันนี้นะครับ มาเสียบ ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ ครับแล้วก็เอามาชาร์จ โทรศัพท์เรา เหมือนกับหม้อแปลงเนี่ยแหละครับ เพียงแต่ว่าเจ้าตัวนี้เขาจะมีนาฬิกาด้วย แล้วก็สามารถชาร์จพร้อมกันได้สี่เครื่องครับ ส่วนการใช้งานนาฬิกานะครับ หลักๆจะมีอยู่สองโหมดนะครับ อันนี้คือโหมดของนาฬิกานะครับ จะสามารถปรับแสง dimmer ได้ในตอนกลางคืนให้กดสองที เนี่ยครับ อันนี้คือ dimmer เวลาเราปิดไฟนอนนะครับ มันก็จะไม่แยงตานะครับ แล้วก็กดสองทีก็จะสว่างขึ้นมานะครับ จากนั้นเวลาเรา set up เนี่ยให้เราเลือกก่อนว่าเราจะ set up นาฬิกาหรือนาฬิกาปลุกนะครับ เราก็ เซตตามโหมดที่เราอยู่ณปัจจุบันตอนนั้นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เราอยู่เป็นนาฬิกานะครับ สมมติผมจะตั้งไว้ที่ เก้าโมงสิบนาทีแล้วกันนะครับ ผมก็กดแช่ไว้ มันจะกระพริบนะครับ หลักชั่วโมงเราก็กดเลยครับ นี่นะครับ ปึ๊บ พอเราได้หลักชั่วโมงเรากดแช่ทีครับ มันจะย้ายหน่วยมาเป็นหลักวินาทีนะครับ เราก็กด อ่า เก้าโมงสิบนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดแช่ครั้งหนึ่งเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ ให้เรากดสลับโหมดนะครับ โหมดนี้คือเป็นนาฬิกาปลุกนะครับ เนี่ย อันนี้คือนาฬิกา แล้วก็มาเป็นนาฬิกาปลุกนะครับ ให้เรากดแช่นะครับ ปึ๊บ clock alarm ก็คือว่าเราจะเปิดหรือจะปิดนะครับ อันนี้ on มันก็จะมีรูปนาฬิกาขึ้น ถ้าเรา on นะครับ เราก็กดแช่อีกทีหนึ่งปุ๊บ เราก็มาตั้งนะครับ สมมุติผมจะตั้งให้ตั้งให้ปลุกหกโมงเช้านะครับ ก็กดไปหกครั้ง อ่ะหรือเจ็ดโมงก็ได้ครับ แล้วก็นาทีเป็นสัก แปดนาทีแล้วกันครับ ก็กด นี่ครับ กดตั้งเหมือนนาฬิกานะครับ แล้วกดแช่นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็กดเข้าไปที่ดูในโหมดของนาฬิกานะครับ มันก็จะขึ้นรูป alarm clock ไว้ ทีนี้เวลาเราจะปิด alarm clock ทำไง เราก็กด ให้มันไปที่ alarm clock เหมือนเดิมนะครับ แล้วกดแช่ไว้ ปึ๊บ จาก alarm clock on นะครับ เรากดทีนึงให้เป็น off นะครับ แล้วกดแช่อีกทีนึงครับ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับผม ใช้ดีครับผม แล้วก็สะดวก แต่ที่ชอบที่สุดคือมีนาฬิกาเนี่ยแหละครับ ครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามการรีวิว สินค้าและการใช้งานครั้งนี้นะครับ จาก Love Phone Shop นะครับ ขอบคุณมากครับ